สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับทดสอบซอฟต์แวร์นะครับ นั่นก็คือ Playwright นะครับ ถ้าจะให้นิยามสั้นๆนะครับ Playwright เนี่ยคือเฟรมเวิร์กที่สร้างโดย Microsoft นะครับ มีหน้าที่หลักคือใช้สำหรับทดสอบและสั่งงานเว็บเบราว์เซอร์แบบอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกกันว่า Web Automation and Testing ครับ โดยหน้าที่หลักๆนะครับที่คนนิยมใช้กันนะครับ ก็คือทดสอบแอปพลิเคชัน ดึงข้อมูลจากเว็บเพื่อเก็บข้อมูลที่เราต้องการ แล้วก็ใช้ทำงานซ้ำๆอัตโนมัติเพื่อลดภาระงานของคนครับ ข้อดีของ Playwright นะครับ ข้อแรกเลยรองรับ 3 เบราว์เซอร์หลักใน API เดียว หมายความว่าเราเขียนโค้ดชุดเดียว แต่สั่งให้ไปรันทดสอบบน Chrome Firefox และ Safari ได้เลยทำให้มั่นใจได้ว่าเว็บของเราแสดงผลและทำงานได้ดีบนทุกเบราว์เซอร์ครับ อย่างที่ 2 คือ Auto Waiting อันนี้แก้ปัญหาคลาสสิกของนัก test เลยครับ คือสคริปต์ไม่ต้องเดาว่าหน้าเว็บโหลดเสร็จหรือยัง Playwright จะรอให้ปุ่มหรือ Element ที่เราต้องการพร้อมใช้งานก่อนเสมอ ทำให้ test มีความเสถียรสูงมาก ไม่ล่มง่ายๆ ฟีเจอร์ถัดมานะครับคือ Browser Context เราสามารถสร้าง session การใช้งานแยกกันได้ในเบราว์เซอร์เดียว เหมือนมีผู้ใช้หลายคนล็อกอินพร้อมกัน เหมาะมากสำหรับการทดสอบที่ซับซ้อนครับ ต่อมาจะเป็น Network Interception ที่ให้เราจับหรือแก้ไข Request ที่วิ่งไปมาระหว่างเว็บกับเซิร์ฟเวอร์ได้ ใช้จำลองสถานการณ์ต่างๆ เช่น API ล่มหรืออินเทอร์เน็ตช้า ต่อมานะครับเป็น Tracing เมื่อ test ของเราพัง Playwright จะสามารถบันทึกทั้งวิดีโอ screenshot และข้อมูลทั้งหมดเป็นขั้นตอนให้เรากลับมาดูย้อนหลังได้ ทำให้หาต้นตอของปัญหาได้เร็วมาก นอกจากนี้ยังรองรับหลายภาษาทั้ง JavaScript Python Java C ทำให้เลือกใช้ได้ตามความถนัดของทีม และมี CodeGen ที่ช่วยบันทึกการกระทำของเราบนเว็บ และแปลเป็นโค้ดให้ทันที เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นมากๆครับ ต่อมานะครับเป็นข้อเสียนะครับ ข้อเสียของ Playwright ก็คือ ผู้ใช้ต้องเข้าใจในการเขียนโค้ดแบบ async await เพราะถ้าจัดการไม่ดีอาจทำให้โค้ดทำงานผิดพลาดได้ 2 คือขนาดติดตั้งค่อนข้างใหญ่ เพราะต้องดาวน์โหลดตัวเบราว์เซอร์มาใช้ แต่เราก็สามารถเลือกติดตั้งเฉพาะตัวที่ต้องการได้ครับ ต่อมานะครับ Playwright จะเน้นการจำลองอุปกรณ์ Emulation มากกว่าการทดสอบบนมือถือจริงๆ หากต้องการทดสอบบนเครื่องจริง อาจต้องใช้เครื่องมืออื่นเสริม และสุดท้ายนะครับ Community นะครับ หรือกลุ่มผู้ใช้งานยังไม่ใหญ่เท่าเจ้าตลาดอย่าง Selenium ทำให้การหาปลั๊กอินหรือข้อมูลเฉพาะทางบางอย่างอาจจะยากกว่าเล็กน้อยครับ
Playwright ใช้ test อะไรได้บ้างนะครับผมก็คือ Functional Testing เป็นการตรวจสอบฟังก์ชันหลักของเว็บ เช่น Login Register หรือว่า Checkout Search Navigation Flow Testing เช่น การคลิกปุ่มไปหน้า Dashboard หรือว่า Logout กับหน้า Login UI Visual Testing ตรวจสอบ Element ว่าปรากฏหรือไม่ ข้อความถูกต้องแล้วไม่พังนะครับ Cross Browser Testing ก็คือการรัน test บนเบราว์เซอร์เพื่อเช็คความเข้ากันของเว็บ Regression Testing รัน test เดิมซ้ำหลัง dev แก้ไขโค้ดเพื่อตรวจสอบว่าไม่มีฟังก์ชันเดิมพัง Input Form Testing คือการกรอก Input Drop Down Checkbox Radio เพื่อทดสอบ End-to-end Testing หรือ E2E เป็นการทดสอบ flow จริงของผู้ใช้ตั้งแต่เปิดเว็บ การทำงานต่างๆ Logout หรือ Checkout Test API Network Interaction ตรวจสอบว่ามี HTTP request การตอบกลับ Intercept Network Call สำหรับเว็บที่มี Backend Screenshot Video Capture ใช้บันทึก Screenshot หรือวิดีโอของแต่ละ test เพื่อใช้รายงานหรือ Debug ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมการใช้งาน Playwright นะครับผม ก็คือติดตั้ง Node.js หลังติดตั้งเสร็จแล้วให้ตรวจสอบด้วย Node v และ npm v 2. สร้างโปรเจกต์ใหม่ make directory playwright test จากนั้นให้กลับไปที่โฟลเดอร์ playwright test 3. ติดตั้ง Playwright โดยการใช้คำสั่ง npm install แล้วก็ npm playwright install
หลังจากที่เราเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย เราจะมาถึงขั้นใช้งานจริง ขั้นแรกให้เลือกเว็บที่เราจะ test ก่อน ของผมเลือกเป็น demo.playwright ขั้นต่อไปให้เราทำการสร้างไฟล์โดยมีหลักการคือชื่อไฟล์ตามด้วย .spec แล้วก็ .js ต่อไปให้เราทำการเขียนสิ่งที่เราต้องการจะ test ลงไปในไฟล์ เพื่อทำการ test หน้าเว็บเพจหรือฟังก์ชันการใช้งาน ของผมจะมี 2 ฟังก์ชันก็คืออย่างแรกจะเป็น test ว่า title ตรงกับที่เราใส่ไปหรือเปล่า กับฟังก์ชันที่ 2 จะเป็นการเช็คฟังก์ชันการทำงานของช่อง to do ว่า ถ้าเราใส่ไปแล้วเรากด enter มันจะมีข้อความขึ้นมาไหม และข้อความที่ขึ้นมามันตรงกับที่เราใส่ไปหรือเปล่า หลังจากนั้นเราจะทำการรันทดสอบ ด้วยการใส่คำสั่ง npx เว้นวรรค playwright test เพื่อทำการ test และสร้างไฟล์ report ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ ก็คือลบลบ reporter เท่ากับ html ผลลัพธ์ก็คือผ่านทั้งสองฟังก์ชัน แล้วเราทำการเข้าไฟล์ report เพื่อทำการตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่า 2 ฟังก์ชันที่เราทำการ test ผ่านทั้งคู่ก็คือชื่อ title ตรง และข้อความที่เราใส่ขึ้นและตรง